ขาดไม่ได้
นี่ถึงไหนแล้วเมื่อกี้ดิถีเราดิถีก็คือเขาบอกถามเป็นยังไงคือดิถีก็ตัวโตตนนะ
อ่า อ่า
ก็คือ ธาตุธรรมเรา
ไว้ตรงนี้
อ่า ดิน ดินท้องนา มันจะนุ่มเอ่อไม่ ไม่ได้อะไรแข็งอ่ะ อืมคนที่นุ่มนวลนะเป็นลักษณะนั้น ดินเนี่ยก็ปั้นในสถานการณ์ไปตามรูปไปตามสถานการณ์ของ ของเอ่อสิ่งแวดล้อม อืมอยู่ได้ แต่ว่าก็อย่างที่ว่าเนี่ยคือ เราก็บางทีเราก็ไม่ได้เชื่ออะไรง่ายๆเขาก็มีนะมีความเป็นตัวตนเขาเยอะ ในขณะเดียวกันนี่เขามีดาวดาวเทพจับเล้งเนี่ยคุ้มครองดวงชะตา ไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะปลอดภัย นะ มึงก็มีคนอยู่ด้วย อืมแล้วก็ ดาวนี้มี มีดาวเอ่อเท่าแก่อยู่กับตัวเลย เขาเรียกกวงตัว สอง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 อย่างคือทั้งฐานบริวารทั้งฐานการงาน อันนี้เอ่อ ซึ่งเราไม่ได้ทำเองเราก็เหมือนก็หุ้นกันนะ อืมไม่ได้เป็นแบบนั้นแต่เป็นธุรกิจส่วนตัวของของกงสีเนาะ
ค่ะ
ของแบบเอ่อและครอบครัว
ครอบครัว
อันเนี้ยเขาขาดไม่ได้
ส่วน
ขาดเราไม่ได้
บริษัท ใช่บริษัทเนี้ยขาดไม่ได้เลยเพราะกงตัวสองสอง สองฐานเนี่ยคนใดมีผู้ใดก็แล้วแต่มีหนึ่งหนึ่งท่านมีกวงตัวอยู่สองมีตัวเดียวนะตัวเดียวก็มีเงินบริษัทได้มีเงินเดี๋ยวไปสี่สิบล้านแน่นอน
แล้วบริษัทนี้มีกี่ตัวอยู่
ถ้าถ้ามีสองตัวนี่นี่สองตัว
อีอีอ่ะคนเดียวอ่ะ
มีเราเนี่ย สองตัวเลยเหรอ
มีเหมือนมีเทพมีเทพสององค์
เหรอ อ๋อนึกว่าตัวใหญ่
ประทับอยู่เหมือนปิดเสมือนนะ
เดียวเลย
แล้วก็อันเนี้ยจะช่วยหนุนบริษัทได้ อย่างเงี้ยอ่า
อ๋อ
นี่สองตัวเนี่ย หรือสองเหมือนกับสองคนเงี้ยสององค์เงี้ย ก็ทำให้บริษัทนี้รุ่งเรืองได้นะ แต่เราเราเราทำตัวของของคุณเล็กเนี่ยให้มีพลัง แล้วก็ส่งไปที่บริษัท
ทำยังไง
ก็
ทำไงให้มีพลัง
ก็เกี่ยวกับทำบุญ
อ๋อ
ของสินแสเนี่ยเกี่ยวกับทำบุญทำบุญอะไรให้ถูกแล้วก็ไปขอพรแล้วก็เอาพรเนี่ยส่งให้บริษัท นะ มันก็จะ มันจะเป็นอีกทางหนึ่งก็สำเร็จง่าย และสองก็คือเอ่อเราตำแหน่งนั่งของบริษัทให้ถูกจุด หยินหยางมันเกิดพลังมากเลยก็สำเร็จขึ้นมา อีกก้าวหนึ่งนะฮะ อืม ปกติแล้วเนี่ยที่วันนั้นบอกว่าเลยเนาะศูนย์ แปด ห้า เก้า ศูนย์ แปด หก สอง เก้า สามคือ ทำอะไรทำอะไรรวดเร็ว ทำรวดเร็ว เออ ก็ มีเทพคุ้มครอง หก หกสองเก้าสามเทพคุ้มครอง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชอบ เอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะ อืมไหว้พระอะไร แล้วก็ เอ่อ อันนี้วิ่งงานดีเบอร์นี้ วิ่งงานดี ประมูลงานอะไรเงี้ยก็จะได้งานง่าย ในตัวนี้นะในตัวของเบอร์เบอร์นี้นะ เบอร์นี้ไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะเบอร์เนี้ย เอ่อ เก้า เก้าศูนย์แปดหกสองเก้าสามเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนเลย เบอร์นี้เงินเยอะด้วย ใช้ใช้ไปเนาะ เงินเยอะแต่ว่าทีนี้เรา จะมีช่วงจังหวะ ลงก็มีชีวิตนะนะ ช่วงลงเราก็ต้อง ระวังนิดหนึ่งช่วงนี้ เอ่อลงมาระยะหนึ่งแล้ว ลงมาระยะหนึ่งแล้วนะ อืมจะหมดแล้ว
จะหมดแล้ว
จะหมดแล้วอืม ลงหนัก
หนักๆไม่มีแล้วนะหมดยัง
ๆอืมลงมาหนักๆแต่ว่าอันเนี้ย ก็จะดีแล้ว ทีนี้เอาละเข้าเข้ารูปดวงนะ เข้ารูปดวง
ลงหนักๆไปหมดแล้วนะ
ห้า อืมหนักหนัก
หมดยังคะ
หนักหนักแรงแรงเลยแหละ
ผ่านไปแล้วใช่ไหมคะหนักๆแรงๆ
ผ่านมาผ่านมา
อ่า
ผ่านมา มันแบบมันไปกันด้วยกันเนาะ บริษัทเนาะ มันไปกันด้วยกัน ไม่ได้ไปไม่ได้ไปคนเดียว ก็ช่วงนี้ช่วงอดทนเนาะห้าสิบหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า หกสิบหกสิบเอ็ดช่วงอดทน
อดทนไปตลอดถึงหกเอ็ดเลยเหรอคะ
อ๋อมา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 แล้วรถมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขั้นเวลานะ
มาแล้ว ค่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว